หน้าหนาวค่าไฟนี่คงจะบ่แพงปานใดนะครับเนาะ แต่ว่าอีกบ่จักกี่เดือนครับ เตรียมหูอื้อเฮาครับกับค่าไฟครับหน้าร้อนที่จะมาถึงนี่แหละครับ ยิ่งเป็นบ้านพ่อแม่พาลุยเนี่ยครับนี่หน้าร้อนนี่ค่าไฟเดือนละ 3,000 up ครับ 3,000 กว่าบาทครับนี่โอ้ หูวิงเลยครับเนาะฉะนั้นแล้ว เฮาหันมาใส่โซลาร์เซลล์ดีกว่าทุกคนครับ โดยเฉพาะพวกแสงสว่างครับ เกี่ยวกับพวกหลอดไฟแสงสว่างต่างๆ นี่ หันมาใส่โซลาร์เซลล์ครับ ซึ่งทุกมื้อนี้นี่ พวกอุปกรณ์โซลาร์เซลล์นี่กะบ่แพงคือสมัยเก่าเด้อครับ สมัยหนึ่งแต่พ่อแม่พาลุยเฮ็ดแต่ว่าใหม่ๆแต่10กว่าปีขึ้นหลังนี่โอ้ แพงครับ ทุกมื้อนี้มันก็แข่งขันกันสูงนะครับเนาะแล้วมันก็มีพวก second hand นำของมือสองก็ราคาถูกๆนี่เยอะแยะครับ ซึ่งมื้อนี้ครับ มีคนโทรไปเอิ้นครับว่ามาเบิ่งแผงโซลาร์เซลล์ให้แน่พะนะครับ ที่เพิ่นใส่กับระบบปั๊มน้ำนะครับ พวก submerse นะครับเนี่ยปั๊มบาดาลครับพูดครับทุกคน ตอนนี้เขาถ่าเจ้าของบ้านนะครับรอเจ้าของสวนครับเพราะท่านนี่เขาไปครับนี่ เพิ่นบอกว่าเขาไปเบิ่งโลดพะนะครับบอครับ รอเพิ่นมาก่อนดีกว่านะครับจังเขาไปเบิ่งพร้อมกันครับเจ้าของสวนเจ้าของโซลาร์เซลล์เอารอ วิธีตรวจเช็คเบื้องต้นครับเฮาต้องเช็ค แรงดันก่อนหรือว่าเช็คโวลต์ก่อน ว่ามันมาเต็มไหมว่าง่ายๆว่าแผงโซลาร์เซลล์นี่ มันใส่ได้บ่ครับ โดยการเช็คแรงดันครับ แผงนี่คือแผง 37.5 โวลต์คูณ 3 แผงก็จะได้ประมาณ 120 โวลต์นะเอา 120 โวลต์ตัวเลขกลมๆเนาะเรามาวัดเลยครับนี่ สายครับเนี่ย โซลาร์เซลล์สำหรับปั๊มน้ำส่วนมากเขาจะต่อแบบอนุกรม การต่อจะมี 3 แบบครับ แบบขนานแบบอนุกรม แล้วก็แบบขนานกับอนุกรมรวบควบกันเนาะอันนี้ต่อแบบอนุกรม 3 แผงก็จะได้ 120 โวลต์ตรงนี้ครับ สีแดง ก็คือขั้วบวก งานสำหรับไฟโซลาร์เซลล์ครับ สีดำก็คือขั้วลบ สำหรับลูกหลาน ผู้เรียนใหม่ถึงคำว่าบางที่บ่รู้สลับสายไม่ได้ครับ ไม่เหมือนกับไฟ AC บ่คือกับไฟบ้านเฮา220 โวลต์นะครับ การวัดนี่บางที่เฮาสลับสายกันมันเป็นไฟฟ้าสลับ อันนี้เป็นกระแสตรงครับนี่ สีแดง สีดำปั๊บ 121.8 โวลต์นะแสดงว่า ไฟมาจากแผงโซลาร์เซลล์นี่แรงดันไฟเนี่ยโวลต์เนี่ยมาเต็มที่ครับแสดงว่าโอเคครับพอตอนนี้ก็ประมาณบ่ายโมงครับไฟ แรงเลยล่ะครับ ตอนนี้แดดกำลังแรงครับเนาะแสดงว่าแผงนี้ ไม่มีปัญหาครับเนี่ยเอาอีกทีนึง เพื่อความชัวร์ครับปั๊บเข้าไป เห็นไหม121 โวลต์ เนาะ ถูกต้อง ที่นี่เราจะมา on เลยทุกคน เขาสิมา on ครับ on เบรกเกอร์นี่คือเบรกเกอร์เอาขึ้น up ไม่ต้องว่า on ก็ว่าเอาขึ้นก่อนเนาะภาษาบ้านเอาเบรกเกอร์นี้คือใช้ได้นะ เบื้องต้นเช็คแผงเช็คแรงดันแล้วก็ต้องมาเช็คเบรกเกอร์ เอาเบรกเกอร์ขึ้นเบื้องครับนี่เบรกเกอร์ตัวเนี้ยว่าไฟมันผ่านเบรกเกอร์ว่าเมื่อเบรกเกอร์ห้างเบรกเกอร์เสียนี่ก็มีโอกาสเป็นไปได้วันเถาะแต่อันนี้เบรกเกอร์ก็ใช้ได้ไฟก็ออกมาหาตู้แล้ว ตู้รุ่นนี้มันขึ้นโค้ดว่า PL ครับ PL นี่ก็น่าจะย่อมาจากคำว่า power low เอ๊ะมันแรงดันก็มาเต็มที่อยู่นะครับทำไมมันถึงบอกว่า power low ครับอ่ะเราลองมาเช็คดูโวลต์ดูซิ อันนี้ 120 โวลต์ PL low เพราะว่าแต่ละค่ายแต่ละยี่ห้อเนี่ยโค้ดที่มันขึ้นมันก็จะไม่เหมือนกันเด้เนาะอ่ะแต่อันนี้ของ เป็นปั๊มของแฮนดูโร ขึ้นโค้ด PL เข้ามาเปิดออกเบิ่งเลยดีกว่าครับตู้ตัวนี้ ว่ามันเป็นน้ำกล่อง control บ่หรือว่าเป็นน้ำ submerse เนาะอ่ะ ต้องเช็คตัวนี้ก่อนบางครั้งนี่เส้นผมบางภูเขาเลยครับง่ายๆนะครับยกออกไปแล้วยกขึ้นมาเลยครับโอ้ฟิวขาดซื้อๆนะครับนี่คือฟิวเอามาวัดบ้างครับนี่ตัววัดครับการวัดฟิวกับวัดง่ายๆครับเนี่ย แบบนี้ครับดูเข็ม ขึ้นเต็มจอแล้วครับเนี่ยดูเข็มหนึ่งนะครับนี่ เอาเข็มครับนี่ใส่ขาฟิวด้านหนึ่งแล้วก็แตะอีกด้านหนึ่งปุ๊บ เห็นไหมครับอ่ะปั๊บ เต็ม ฟิวบ่ขาดครับเขาก็สงสัยชุดเมนบอร์ดอ่ะ เช็คไปเรื่อยๆก่อนครับเช็คไปเรื่อยๆตามลำดับเนาะ ครับหลังจากเขาถอดสายปั๊มน้ำ submerse นี่ออกแล้วเขาจะลองมาเช็คเบิ่งครับว่าปั๊มน้ำนี่ มันเสียบ่ครับมันช็อตใหม่ ขดลวดทองแดงมันขาดบ่ครับโดยการใส่นี่ครับนี่ มิเตอร์เอาง่ายๆครับมิเตอร์นะครับเนาะวัดเบิ่งครับ วัดแต่ละสายแต่ละขวใส่กันเลยนะครับเนาะอ่ะนี่ วัดเบิ่งปุ๊บ ว่ามันไดิขึ้นบ่ถูกสายบ่นะครับเนาะ นี่ ปั๊บ ขึ้น ตรงนี้ก็ต้องขึ้นนะครับ ขึ้น แล้วเขาก็เอา ขวดหนึ่งมาใส่ตัวนี้ครับให้สายกลาง แล้วก็วัดตรงนี้ต้องขึ้นนะ ต้องขึ้นถ้าไม่ขึ้นแสดงว่ามอเตอร์ไหม้ช็อตขาดขึ้นตรงนี้ก็ต้องขึ้นนะ ปึ๊บขึ้นนะ เบื้องต้นนะครับนี่ submerse นี่คือไม่มีการช็อตไหม้ ขดลวดของ submerse ไม่ขาดเนาะ
คือว่าถ้ามันสิประเภทหรอก
เขาก็เช็คไปทีละขั้นตอนเนาะ
จังหวัด
เขาสิเช็คไปทีละขั้นตอน จับเหลี่ยม โอเคโอเค หลังจากตรวจเช็คแผงนี่ไฟมาเต็มครับแล้วก็ตู้ control นี่กล้องนี่ปกติ แล้วก็มอเตอร์นี่เฮาวัดเบิ่งแล้วบ่ช็อตบ่ไหม้ครับเฮาว่าเบิ่งใบพัดมันหรือว่าเบิ่งแกนมันดีกว่าอ่ะโอเค ท่อนด้านล่างนี่เขาจะเอิ้นว่าเป็นมอเตอร์ครับตัวนี้ อันนี้ submerse แต่ตัวนี้เป็นมอเตอร์ด้านนี้คือเป็นใบพัดใบพัดมอเตอร์ submerse นี่มี2ชนิดเด้ครับทุกคนมันบ่คือกันเด้ ชนิดใบแคบกับใบกว้างถ้าใบแคบนี่มันจะสำหรับน้ำลึกย้อนประมาณ 70-80 เมตรหรือว่า100 เมตรขึ้นไปเขาจะใส่ใบพัดใบแคบๆครับแต่ว่าถ้าน้ำเขาจังสระจังซี่นี่เอาสูบอยู่สระหรือว่าน้ำตื้นๆบ่เกิน 30 40 50 เมตรนี่ หรือว่าไม่เกิน 60 เมตรเขาจะนิยมใช้ใบพัดขนาดกว้าง ไม่เหมือนกันนะไม่ใช่ว่าเอาใบกว้างนั่นนะไปปั้นน้ำลึกบ่ได้เด้ครับใบพัดแตกบ่พอปีครับเดี๋ยวใบพัดจะแตกครับถ้าเอาใบพัดแคบมาปั้นน้ำตื้นๆเนี่ยก็บ่ดีครับมันใส่งานผิดประเภทว่าไงเอ้าเขาจะถอดเอาเลยครับนี่ สรุปนะครับเนาะสำหรับงานตัวนี้ก็ถือว่าเป็นงานหยาบอยู่ครับเป็นงานยากอยู่เพราะว่า
แล้วก็บ่กดกันขึ้นมันจะตัดเนี่ย
ห
มันมาหมุน
นึ่งแผงโซลาร์เซลล์ไม่มีปัญหากับแรงดันนี่ยังถือว่าโอเคปกติเบเกอร์ชุดเบเกอร์ก็ไม่มีปัญหาชุดกล้องควบคุมครับหรือว่าตู้ control เนี่ย ก็บ่มีปัญหาครับเพราะว่าเช็คละเอียดยิบครับเนาะแต่ว่าเบื้องต้นเนี่ยเฮาวัดเบื้อง ว่ามอเตอร์มัน ก็บ่ช็อตเด้ครับบ่ใหม่เด้แต่ว่าทั้งนั้นทั้งนี้ก็คือยังไม่ 100% นะต้องไปแกะออกดูครับว่ามันช็อตรอบไหมหรือว่าช็อต turn ไหมอันมันเป็นภาษาไฟฟ้ากับขออนุญาตเบาๆดีกว่านะครับเนาะเป็นคำทับศัพท์นะครับเนาะแต่ทีเนี้ยนี่คือเวลาการทดสอบห้องหมุนตัวนี้มันต้องหมุนได้นะครับเนาะเอามือหมุนนี่มันต้องสามารถหมุนได้แกนมันอาจจะมันหมุนบ่ได้นะครับเนาะอาจจะเป็นที่บูทอะไรติดขัดสักอย่างเดี๋ยวความคืบหน้าจะมาลงให้พี่ให้น้องเบิ่งเด้อครับเพราะว่ามันจะเกี่ยวกับราคามันนำนะครับมาว่ามันถือมันแพงอีหยังซ้ำใดนะเอาติไปแชะไปแกะเบิ่งกันรอติดตามตอนต่อไป